ญ เจ้านาควรศักดิ์เรื่องงาม ให้ข้าว สู่วรกายในวันนี้ หัวขวานเจ้าเอ๋ย เฮีย ระเริงเร เที่ยวลีลา อย่าพันผาดไปตามเพื่อน อย่าเที่ยวแช่เชือนอยู่ในราวป่า ขวัญเจ้าเอ๋ยเคยตกใจ ตั้งแต่ ยัง น้อย น้อย บางครั้งคลอยพลัดตกเคหาและกู เป ตั้งไข่เซรู สอนยังลมลงพางร้องไห้จา แม่ซื้อมาเรียกขวัญไปขวัญ เจ้าอย่าตกใจผูกเพื่อนร้อนดอกผูตะคอกเสียง ดัง ขวัญ เจ้าอย่าหนีหายไปจากกายา เชิญขวัญเข้ามา ในเพลาวันนี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ ขอเดชะพุทธานุภาพให้ดังไกรสอนราชสี อันปราบภัยรีทั่วทิสา สัพพธรรมานุภาเว นะเดชะล้นดาบเหลือล้นโลกประดุจโชคมหาเศรษฐี สัพพสังฆานุภาเวนะขอเดชะอานุภาพพระสงฆ์จงบันดาลให้พ่อนาคพินโยวโรฤทธิ์ทั่วทั้งสี่ทิศจงสวัสดี ขวัญเจ้าเคยลุ่มหลงโลกีเกินกำดัดย่อมอาลัยในสมบัติทุกสิ่งสัพอันอุดมขวัญพอนาคเอ๋ยเชิญเชิญนะเชิญมาเชยชมเครื่องบริขารมีไตรจีวรทั้งบริวารตระการวิเศษสุดประเสริฐทั้งบาทเหล็กเลือดหลักลายย่ำสะพายทั้งกาใส่น้ำเครื่องถมปัดเสืออ่อนผัดจานน้ำชาปั่นถ้วยฝานาเชยชมขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าลงละเลงเล่นในแนวหนองคองระหารตามทองทานกรกทรายมีชนไซไลรินรินอีกมุจรินอโนดาตแสนสะอาดด้วยธรรมทานเป็นที่ลงทรงสนานในนิเวศตำแหน่งนั้นก็วิเศษแสนสนุกถึงเพียงนี้ก็เป็นอนิจจังไม่จีรังการจะเป็นแก่นสารนั้นหามิได้ เชิญควันเข้ามาชมแก้วมณีที่สุขใสสะอาด กล่าวคือพระพุทธศาสตร์อันบริสุทธิ์เป็นโยคาวจรกุลบุตรบวชแล้วย่อมยินดีขอเชิญควันเข้ามาวันนี้จงมาสถิตประจำกายนิลาดโลกอันตรายหมดขอจงกำหนดสติมั่นอย่าเตร็ดเตรโอนนาทิวเสวันรุ่งพรุ่งนี้พอจะบรรพชาระวังองค์อาตมาให้ดีนะพนาคนา นำศรัทธาให้แก่กาอย่าประมาทเอาอิทธิบาทมาเป็นกำลังตั้งใจมันเอาปัญญาของพ่อนั้นมาเป็นอาวุธฟันฝ่าโมโหหายขอให้พ่อถึงซึ่งพระนิพพานอันสดใสบริสุทธิ์ขอให้พ่อถึงซึ่งวิมุตติความหลุดพ้นชื่นกมลในกาลบัดนี้เถิดให้ลั่นของชัย ขึ้นสามวาระ จันจิลาราชครูโห่ร้องเอาชัยขึ้นสามลาท่านที่มาด้วยช่วยกันรับโห่ให้ดังๆ เดี๋ยว
ฮะ
เหมือนเขายังโห่ ยังไม่เสมอกันนะ
ยังไม่ตั้งตัวไง
ยัง
ลานแรก
เอาใหม่
ให้โอกาสน้อง
อีกลานหนึ่ง ชื่นใจอ่ะเป็นแหล่สุดท้ายก็คือถ้ามาอ่างทองนี่ขาดไม่ได้คือโหยานาวา
ค่ะ
โลสำเภา
ค่ะ
เอาสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะขาดไปคนเฒ่าคนแก่เขาฟังเดี๋ยวจะขาดไป อ่ะตรงนี้ก็คนอ่างทองอย่าให้เสียชื่อนะแถวนี้นี่ บ้านเกิดหลวงพ่อสมพ่อพรพิลมอยุธยาเนี่ยครูใหญ่ท่านกล่าวเอาไว้เอานะช่วยกันนะครับคอยรับโหดังๆ
ค่ะ ค่ะ
เอ งเอ งหิ เยนุปตาพนาเอ่ย พนาคนดีพอไม่รู้หรือว่าอันบิดานี้มีจำนงใคร จะดำเนินตามบาทพระพุทธองค์ตามมรรคา บิดามารดานี้จึงได้ยึดพระไตรสรณะสรณาไว้มั่นคงคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะการที่บิดามารดานำจะบวชเป็นพระในวันนี้ ก็เป็นการสั่งสมบารมีสืบต่อไปเพื่อเป็นนิสัยและปัจจัยภายหน้าจนกว่าจะมีอินทรีย์แก่กล้ามาหนุนนำเข้าไปถึงในข่ายโหธิปกิยคำนำหมู่สัตว์ให้ข้ามพ้นข้ามเสียซึ่งสารวัตรที่มากน้อง พ่อ จงมาเป็นสำเภาทองอันโสภานำเอาบิดรมารดาถึงยังฝั่งฟ้า อันเป็นของยอดยากจะข้ามได้อันว่าสำเภาลำใดของข้า นิด ยอมจะต้องมาตกแต่งต่อติดเป็นกงวันกระดูกงูบุกกระดานขแนบกงเจาะระดอยลูกละสักลงสนิท สนิทสนิท จริง แผ่นกระดานใช้ตะปูยิงกระชับชิดอัดเสใส่ทับกงสนิทตลอดลำลาโทลอขอบประจำดูแข่งขันกระทงขวางวางยันแน่นหนาปูห่วงกระดานไปดาดฟ้าวางตะเคอันแน่นหนาใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ อับ เช้า ติดตั้งเสากระโดงใบสูงเดี่ยวชโลมน้ำมันชันเคียวแล้วก็เยียวยาครั้นในเวลามหาพิชัยเลิกแล้วก็จะเดี่ยวหัวขึ้นสามลาง โห ถ้ายังไม่ดังยังไม่สนิทเนี่ย
อืม
จบไม่ได้นะ
เหรอ สำเภาไม่เคลื่อน
เดี๋ยวเขาไม่ได้รับเอาห่อขวัญนะเนี่ย
<laughs>
เอาช่วยพวกเราพนักงานที่มากระโต๊ะจีนก็ช่วยรับโหดังๆหน่อยนะแม่คุณ
เออ
ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวสำเภาจะได้เคลื่อน เอาอีกรอบนะจ๊ะ
จ้ะ
ดังดังดัง เสียงโห่เริ่มดังอีกแล้วเครื่องขยายฟังชัดหมอจะโห่กันแจวแจวจะโห่อีกแล้วให้รับโห่ให้ดังดังโห่ดาดูดังดังเดดูดังโห่ดาดูดังดังเดดูดังถ้าใครไม่รับจะลงไปปรับสตางค์ คอยดูปากเขาไว้นะ
เตรียมเลยเตรียมเลยเขากำลังเตรียมแล้ว
คอยดูปากถ้าคนไหนไม่รับรีบวิ่งให้ไว
<laughs>
ตัวน้อยๆวิ่งไวอยู่แล้ว
ไปปรับเลยนะ
ไปปรับเอาสตังค์มาให้ได้ ถ้าตั้งใจนะครับ โห ชื่นใจ
มันนาคไม่รับอ่ะ
ละแม่
ฮะ
นาค
นาคไม่รับต้องปรับนาคไหม
ปรับสิ
เหรอ
อย่าไปให้นาคเขารับ
เอาเหรอ
ไปก็นั่งที่จะพ่อกับแม่นี่เนี่ยสำคัญ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ต้องให้พ่อกับแม่เอาลาสุดท้ายจะช่วยกันพร้อมกันนะครับนะเป็นสิ่งสำคัญเป็นการอวยพร
ค่ะ
เอานะ โห จะโห กันแล้วนะจ๊ะ หมอจะโห กันแล้วนะจ๊ะ จ๊ะพวกข้างหลังบอกโหสักทีเถอะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สนั่นกองปล่อยเพตาลงส ท้องทะโลทอนเรือก็เป็นโครงแคลนคอนนิ่งสนิทดังจะเป็นมงคลนิมิตพยากรณ์ว่าสำเภาจะนาวรศักดิ์เรืองงามจะพาข้ามสาครอันไกลตาพร้อมทางบิดามารดาถึงยังฝั่งก็จะถึงที่สุดหยุดยังแสนสำราญคือพระอมตะนิพพานโนนเถิดอ้าว พ่อครับพ่อเอาห่อขวัญลูกชายแบกใส่บ่าข้างซ้ายลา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  ลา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  แววสำเนียงเสียงร้องดังก้องมา โปรดเมตตาหมอขวัญเถิดนะท่านอย่ารอรีน้องพี่ถ้ามีงานติดต่อกันหมอขวัญจะรีบมา ลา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  ลาลา ลาลา หากนิยมชื่นชมในผลงาน นี่คนท้องเอาผลไม้ไปกินเป็นมงคล
ของดี
ใช่ของดีของดี หากนิยมชื่นชมในผลงานมวลลูกหลานพบกันในครั้งหน้า จะสื่อตรงมั่นคงในสัญญาโปรดเรียกหาจันจิลาธีรเดชมา
ฝาก
ผลงานเอาไว้ในใจแฟนลืมสุดแสนคะแนนที่ให้ จะจดจำทุกคำในน้ำใจ สุขสดใสเมื่อได้มาเจอกัน โชคอำนวยอวยชัยขอให้พอทั้งชาติทอนกลายเป็นของกองเต็มบ้านข้าวทุกเม็ดแสนแพงเป็นแบงค์พัน รวยการเงินการงานทุกท่านเถิดลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพขอบพระคุณเจ้านา ขอบพระคุณมิตรรักนักรำของเราทุกคน ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ที่มอบวาระมอบหน้าที่ให้พวกเราสองพี่น้องธีรเดชและจันจิราประกอบพิธีพร้อมคณะดนตรีปี่พาทย์มิตรชานเมือง ได้ประกอบพิธีวันนี้สิ้นสุด พิธีกรรมแล้วครับขอบพระคุณช่างบันทึกภาพบันทึกวิดีโอขอบพระคุณเครื่องไฟขยายเสียงเสียงดังฟังชัดขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้ร่ำรวยทุกคนจ้า ก่อนจะลาขอทำสัญญาสะก่อน จะย้อนมาแล้วอีกที จากวันนี้ ให้โชคดีกันทุกคนนะท่าน ขอให้รวยเงินล้านร่ำรวย รุ่งเรืองลาลา ลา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  ลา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 ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ให้นางรำเจริญเจริญสวัสดีครับ